บทที่ 13 วางแผนรวยก่อนเกษียณ บทที่ 13 วางแผนรวยก่อนเกษียณ ในบทที่ 9 เราได้พูดคุยกันถึงแผนเกษียณรวยหรือแผน B ซึ่ง ใช้วิธีการทยอยสะสมเงินลงทุนอย่างสม่ำเสมอในเครื่องมือประเภทตราสารการเงินแล้ว อาศัยพลังของผลตอบแทนแบบทบต้น พาเงินออมไปสู่เป้าหมาย มีกินมีใช้ยามเกษียณ แต่ในบทนี้เราจะมาเร่งระยะเวลาเกษียณทางการเงินของเราให้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องรอให้ถึงอายุ 60 ปี ซึ่งจะช่วย ให้เราสามารถมีความสุขและมีอิสระทางการเงินได้ตั้งแต่อายุยังน้อย แผนการที่ว่านี้ผมเรียกมันว่าแผนเกษียณเร็วหรือแผน A ครับ หลักการพื้นฐานของแผน A หรือแผนเกษียณเร็วนั้นไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เพียงแค่เรามีรายได้จากทรัพย์สิน Passive Income มากกว่ารายจ่ายรวมต่อเดือน หรือมีรายได้จากเครื่องพิมพ์เงินที่ช่วยผ่อนแรงให้เราไม่ต้องทำงานตลอดเวลามากกว่า รายจ่ายรวมเพียงเท่านี้เราก็จะเริ่มมีอิสระทางการเงิน แล้ว ตัวอย่างเช่น ถ้าปัจจุบันคุณมีค่าใช้จ่ายต่อเดือน 45,000 บาท และคุณมีรายได้จากทรัพย์สินหลายอย่างรวมกันค่าเช่ากำไรธุรกิจเงินปันผลดอกเบี้ยค่าลิขสิทธิ์หรืออื่นๆเท่ากับหรือมากกว่า 45,000 บาทต่อเดือน คุณก็จะเริ่มมีอิสรภาพทางการเงิน และจัดเวลาในการดำเนินชีวิตของคุณได้มากขึ้นโดยไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงินแล้ว รายรับเงินเดือน 50,000 บาท กำไรค่าเช่าบ้าน 5,000 บาท กำไรค่าเช่าบ้านที่ 2 10,000 บาท กำไรค่าเช่าคอนโด A 10,000 บาท กำไรค่าเช่าคอนโด B 8,000 บาท กำไรธุรกิจออนไลน์ 15,000 บาท เงินปันผลสหกรณ์เฉลี่ย 2,000 บาท รวมรับรวม 100,000 บาท รายได้จากทรัพย์สิน Passive Income 50,000 บาทต่อเดือน รายจ่ายต่อเดือน 45,000 บาท รายจ่ายเงินออม 10,000 บาท ภาษีประกัน 3,000 บาท ค่าผ่อนบ้านอยู่อาศัย 15,000 บาท ค่าผ่อนรถ 8,000 บาท ค่าสาธารณูบริโภค 2,000 บาท ชำระหนี้บัตรเครดิต 0 บาท ค่าใช้จ่ายครอบครัว 17,000 บาท รายจ่ายรวม 55,000 บาท ฟังดูแล้วเหมือนจะง่ายแต่เรื่องแบบนี้บอกได้เลยว่าถ้าทำโดยไม่มีแผนไม่มีกลยุทธ์ก็อาจต้องใช้เวลานานกว่าจะไปถึงเป้าหมาย ยิ่งถ้าใครโฟกัสแต่การหารายได้เพิ่มไม่โฟกัสที่การสร้างทรัพย์สินเพิ่ม ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นโอกาสยิ่งห่างไกลกัน ใหญ่เลย จากประสบการณ์ ล้มลุกคลุกคลานอยู่นานจนเจอทางที่ใช่ผมสรุป แนวทางการ สร้างอิสรภาพทางการเงินในแบบของตัวเองออกมาเป็นโมเดลง่ายๆ ซึ่งพอจะ อธิบายเป็นขั้นตอนได้ดังนี้ กระแสเงินสดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า สินทรัพย์ทางการเงินกองทุนรวมหุ้นพันธบัตร 1 สร้างธุรกิจค่าลิขสิทธิ์หรือลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ที่ให้กระแสเงินสดโดยใช้เงินตัวเองให้น้อยที่สุด แนวคิด 2. นำกระแสเงินสดที่ได้ไปลงทุนต่อในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และแบ่งส่วนหนึ่งสะสมลงทุนในตราสารการเงินอย่างเช่นหุ้นหรือกองทุนรวมอีกต่อเนื่อง ทำไมถึงต้องใช้โมเดลนี้ ก็เพราะโมเดลนี้เป็นโมเดลที่เริ่มต้นได้ง่าย อาศัยแนวคิดที่ยอดเยี่ยมบวกกับพลังทวีจากทรัพยากรคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินของคนอื่น ก็ช่วยสร้างอัตราเร่งให้กับความมั่งคั่งของเราได้ สมัยเริ่มสร้างตัวผมแทบไม่มีเงินเลย แถมยังติดหนี้ก้อนโตหลายสิบล้าน โชคดีที่ผมตั้งคำถามกับชีวิตถูกต้องนั่นคือคำถามที่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่ผมจะมีอิสรภาพทางการเงินโดยใช้ทุนเริ่มต้นของตัวเองที่มีอยู่ไม่มากได้ สุดท้ายความขัดสนกลายเป็นความโชคดี เพราะเมื่อไม่มีเงินก็เลย เหมือนถูกบังคับให้คิดใช้เงินจากช่องทางอื่นที่ไม่ใช้เงินตัวเองเรียกว่ามองข้ามเรื่องเงินไปก่อนแล้วโฟกัสไปที่การหาการลงทุนดีๆให้เจอเสียก่อน กระโดดเข้าไปศึกษาในทุกการตึกลงทุนที่สนใจเมื่อหาการลงทุนที่ดีจนเจอจึงค่อยมาคิดกันว่าจะหาเงินจากไหนมาลงทุน การคิดและลงมือทำแบบนี้ทำให้ผมพบข้อเท็จจริงทางการเงินที่แบ่งแยกคนที่มีชีวิตพุ่งทะยานไปข้างหน้ากับคนที่มีชีวิต มีข้อจำกัดนั่นคือคนที่มีชีวิตพุ่งทะยานไปข้างหน้าเขามองหาโอกาสก่อนหาเงินส่วนคนที่มีชีวิตอุดมไปด้วยข้อจำกัดมักทำตรงกันข้ามและมักใช้เงินทุนเป็นข้ออ้างที่ทำให้ พวกเขาไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรต่อตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณเจอคอนโดห้องหนึ่งราคา 3 ล้านบาทเจ้าของเดิมปล่อยเช่าให้กับชาวต่างชาติที่มาทำงานในประเทศไทยและเก็บค่าเช่าได้เดือนละ 22,000 บาท หลังจากพูดคุยปรึกษากับธนาคารพบว่าพวกเขายินดีให้สินเชื่อเพื่อซื้อบ้านหลังดังกล่าวกับคุณในอัตรา 95% ของราคาขายหรือแค่ 2,850,000 บาท โดยมีภาระต้องผ่อน 17,000 บาทต่อเดือน แต่ท้ายที่สุดการลงทุนนี้ให้กระแสเงินสดกับคุณเดือนละ 5,000 บาท คิดเป็นอัตราผลตอบแทนในรูปเงินสดสูงถึง 40% คำถามคือถ้าวันนี้คุณไปเจอโอกาสลงทุนดังกล่าว แต่โชคร้ายที่ปัจจุบันคุณไม่มีเงินเก็บเงินออมเลย แต่คุณเห็นแล้วว่าถ้าได้ครอบครองคอนโดห้องนี้คุณจะมีรายได้จากทรัพย์สินแน่ๆ 5,000 บาทต่อเดือนหรือ 60,000 บาทต่อปี และมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตจากการขึ้นค่าเช่าในปีต่อๆไป และผ่อนน้อยลงจากการที่หนี้ลดลงไปเรื่อยๆในแต่ละปี คุณคิดว่าจะลองพยายามดูสักตั้งเพื่อหาเงิน 150,000 บาท มาดาวน์ซื้อคอนโดให้เช่านี้ได้หรือไม่ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ดีพอ ผมเชื่อว่าคุณมีทางหาเงิน 15,000